คดีน้องชมพู่โป๊แตกกลางรายการ ย้อนคลิปลุงพลโป๊แตกกลางรายการ อ้างพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมทุกวัน หนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุง ลุงบอกว่าคนเรา พูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้ง จากกรณีศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติการออกหมายจับลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ฐานความผิดสามข้อหา พรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจได้ฟันสามข้อหาหนักได้แก่หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม บริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป หากย้อนกลับไปหนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกัน ซึ่งลุงก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุง ลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดให้เหมือนกันทุกครั้ง ซึ่งตนก็บอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่า ลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ซึ่งทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้ออกมาย้อนคลิปเหตุการณ์เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา ขณะที่เคยสัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาว่าทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่ง พูดกับสื่ออย่างหนึ่ง ทำไมพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลตอบว่าผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริง วันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบมาว่าอุ๊ย ลุงพลก็ตอบว่า มันจะพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้าง วันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไป แล้วฉันต้องพูดคำเดิม แต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม หนุ่มกรรชัยก็ถามว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบว่าถามตรงตอบตรงครับ หนุ่มกรรชัยก็พูดว่า พูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะ คดีน้องชมพู่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าได้ทำตามพยานหลักฐานรวบรวมแล้วไปขอหมายก็ต้องดำเนินการตามนั้นว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมจริงๆหลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้วถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้และตำรวจจะขอหมายตามพยานหลักฐานเท่านั้นข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ข้อหาหลักๆมีอยู่สามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเมื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับ ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการมอบตัวหรือการจับกุมตัว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ระบุว่าเราเจอผู้ต้องหาเราก็จับซึ่งเราทราบจากพนักงานสอบสวนว่าเป็นการจับกุมตัวณวันนี้มีการออกหมายจับหนึ่งคนบอกได้แค่นี้แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับต่อไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันตลอด ไม่ได้ทิ้งไปไหนพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ ยังฝากถึงครอบครัวและแม่น้องชมพู่ว่า ทีมตำรวจเรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดซึ่งเราก็ทำตามสัญญา แต่มันยังไม่จบเราก็จะทำต่อไปฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์คดีนี้ก็คือคดีฆาตกรรมความซับซ้อนหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่น คือการไต่สวนบนโลกโซเชียลซึ่งเคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ครั้งหนึ่งตอนคดีเกาะเต่าครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้ว คดีน้องชมพู่ปรเมศยืนยันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองไม่มีทางจับแพะออกโรงปรามทนายตั้มถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมได้มาออกรายการโหนกระแสโดยคุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีในมุมของข้อกฎหมายซึ่งคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าไม่ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเองไม่มีการจับแพะหรอกคดีผอ.ก๊อฟผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มาแถลงเองแปดศพที่กระบี่พังงาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเองคำถามถัดมาจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเสียหน้าใช่ไหมอาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับท่านแถลงในมุมของท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่อง แต่ท่านทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีคำถามถัดมา หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหาร เสียชีวิตใช่ไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่านี่แหละ คือประเด็น การทอดทิ้งเด็ก ทิ้งไว้ จนเด็กไม่มีกิน รูปคดีที่วาง ทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกัน ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียว แน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหมเขาพูดอะไร เราไม่รู้ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครเห็นสักคน คำถามถัดมา ตอนแรกเขาบอกไม่มีใครเห็น อาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่าต้องมี ไม่งั้นน่ะ ตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยเหรอ อาจารย์ปรเมศตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพราก ต้องมีคนเห็น คนอาจจะเห็นทั้งหมด หรือบางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกัน เช่นคนนี้เห็นหลังแวบๆ คนนั้น เห็นตอนนั้นต้องมีเชื่อผมสิ ความคืบหน้าล่าสุด รับทรัพย์ก้อนโต แม่น้องชมพู่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่บอกขอบคุณสวรรค์ที่เมตตา รับทรัพย์ก้อนโตแม่น้องชมพู่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ จากที่สลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศรางวัลประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม โดยรางวัลที่หนึ่งคือ เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่ง จะได้รับรางวัลคนละ หกล้านบาท เลขท้ายสามตัว สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท คือ ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดแปดห้า และเลขหน้า สามตัว สองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท คือ หนึ่งศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ด และเลขท้ายสองตัว หนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาท คือเลข หกเก้า ส่วนรางวัลที่สอง มีห้ารางวัล รางวัลละ สองแสน บาท คือเลข ห้าสามเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หกหก แปดแปดเจ็ด หนึ่งหกศูนย์ สามหนึ่งแปด แปดห้าห้า ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าห้า เก้าศูนย์เก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม่น้องชมพู่ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook สาวิตรีวงศ์ศรีชา ระบุว่าขอบคุณสวรรค์ที่เมตตา พร้อมกับโพสต์ภาพลอตเตอรี่หนึ่งใบ คือเลข ห้าสามเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ซึ่งตรวจแล้วถูกรางวัลที่สอง จำนวนเงินรางวัลที่ได้รับคือ สองแสน บาท หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ไปไม่นาน ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก คดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยชี้แจงปมพบเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นการเจอเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกตัดในรถลุงพล ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการตั้งข้อหา สาม ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และการกระทำใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น โดยประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมา โต้ถึงเรื่องเส้นผมในรถลุงพลว่าเจอเส้นผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากหัวหรือศีรษะของน้องชมพู่ไปตกอยู่ในรถลุงพล เขาตรวจด้วยใช้แสงซินโคตรอนว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมดตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา สามสิบหก เส้น หนึ่งหรือสองในนั้นอยู่ในรถของลุงพลคือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีกสามเส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่าฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนักทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่อีกมุมหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้ว ความคิดส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ สามถึงสี่ เดือนคงจับไปแล้วแต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด อายตำรวจคงไม่ยอมผมเชื่อแบบนั้นตำรวจไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนั้นในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้ว เราไปดูในศาล เขาบอกว่าเห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้หรือใครรู้ เขาบอกว่ามีอะไรมากกว่านั้น เยอะ สิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้